สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะตัวนี้จะเป็นกล้องวงจรปิด สี่ และ ห้า ล้านพิกเซลจะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด สี่ รุ่นเลยนะคะ รุ่นแรกนะคะจะเป็นรุ่น YDV สี่สาม คิว หกสองแปดสี่ สี่ ล้านพิกเซลเลนส์ สองจุดแปดมิลลิเมตรรุ่นที่ สอง นะคะจะเป็นรุ่น YDV สี่สาม คิว หกสี่ศูนย์สี่ สี่ ล้านพิกเซลเลนส์ สี่มิลลิเมตรรุ่นที่ สาม นะคะจะเป็นรุ่น YDV สองห้า คิว หกสองแปดห้า ห้า ล้านพิกเซลเลนส์ สองจุดแปดมิลลิเมตรและรุ่นสุดท้ายนะคะ YDV สองห้า คิว หกสี่ศูนย์ห้า ห้า ล้านพิกเซลเลนส์ สี่มิลลิเมตรสินค้าชิ้นนี้จะรองรับการเข้าถึงกล้องความละเอียดสูง หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลถึง สี่เค เดี๋ยวทางร้านให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นของกล้อง สี่ ล้านพิกเซลนะคะ จะเป็นของ สอง ตัวนี้นะคะ ภาพของเขาจะคมชัดนะคะ ละเอียดมากๆเลยค่ะ ส่วน สอง ตัวนี้นะคะ จะเป็นกล้อง ห้า ล้านพิกเซลนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีความละเอียดมากขึ้นนิดนึงนะคะ ภาพคมชัดนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะทั้ง สี่ ตัวเลยค่ะ จะสามารถกันน้ำได้นะคะ จะเป็นกล้องของ ไอ พี หกสิบเจ็ด ไฟของเขาส่องสว่างถึง สิบ ดวงเลยนะคะทำให้การมองเห็นในที่มืดได้ และยังมีระบบภาษาไทยให้ลูกค้าเข้าใจง่ายมากๆเลยนะคะ ความละเอียดของกล้อง สี่ ล้านพิกเซลนะคะ จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ส่วน ห้า ล้านพิกเซลนะคะ จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ วิธีการต่อใช้งานนะคะ ต่อได้ถึง สอง แบบเลยค่ะ หนึ่ง นะคะ หากลูกค้าไม่ใช้พอร์ตสวิตช์นะคะ ให้ใช้สวิตช์แบบธรรมดา ต่อไฟ สิบสอง โวลต์เข้าและต่อสายแลนไปที่กล้องบันทึกได้เลยค่ะ ส่วนวิธีที่ สอง นะคะ หากลูกค้าใช้พอร์ตสวิตช์จะไม่ต้องต่อใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ ใช้แต่สายแลนต่อสวิตช์ได้เลยค่ะ รุ่นใหม่ต่อแค่สายแลนเส้นเดียวก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ความแตกต่างหลักๆของกล้อง สี่ ล้านและ ห้า ล้านนะคะ คือความละเอียดในการบันทึกรายละเอียดภาพกล้อง ห้า ล้านสามารถบันทึกรายละเอียดได้มากกว่าเล็กน้อยทำให้ภาพดูคมชัดขึ้นเมื่อซูมหรือว่าขยายภาพนะคะ สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ